เสียงนกหวีดไอน้ำของโรงไฟฟ้า พลังน้ำเขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี ที่ปกติดังเพื่อบอกเวลาเปลี่ยนกับการทำงาน บัดนี้กลับถูกกลบมิดด้วยเสียงกัมปนาทที่ทำให้หัวใจของคนไทยทั้งชาติหยุดเต้น วินาทีที่ 06:00 นาฬิกา เส้นขอบฟ้าทางทิศตะวันออกไม่ได้ส่องแสงสีทองแห่งความหวัง แต่กลับเต็มไปด้วยแสงวาบสีส้มแดงจากการปากระบอกปืนใหญ่ระลอกแรกที่ถูกยิงข้ามพรมแดนเข้ามา กองทัพกัมพูชา ภายใต้การบงการของที่ปรึกษาทางทหารจากมหาอำนาจตะวันออก ได้ตัดสินใจกระทำการที่ต่ำช้าและไร้มนุษยธรรมที่สุดในประวัติศาสตร์สงครามยุคใหม่ นั่นคือการเล็งเป้าปืนใหญ่ขนาดหนักเข้าใส่สันเขื่อน ซึ่งกักเก็บมวลน้ำมหาศาลไว้เหนือชีวิตประชาชนนับแสนคนในพื้นที่ราบลุ่ม เป้าหมายของพวกมันไม่ใช่ฐานทหาร ไม่ใช่คลังอาวุธ แต่คือการพังทลายเขื่อนเพื่อสร้างสึนามิน้ำจืด ที่จะกวาดล้างทุกชีวิตให้จมอยู่ใต้บาดาล นี่ไม่ใช่สงคราม แต่มันคือความพยายามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เจโนไซด์ด้วยภัยพิบัติที่มนุษย์สร้างขึ้น เสียงหวีดหวิวของกระสุนปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตร จากระบบปืนใหญ่อัตราจร PLC 05 ของจีน และปืนใหญ่ลากจูง Type 59-1 ที่ระดมยิงมาจากแนวป่าทึบฝั่งตรงข้าม พุ่งแหวกอากาศเข้าปะทะกับคอนกรีตเสริมเหล็กของสันเขื่อนอย่างจัง ตูม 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 แรงระเบิดสั่นสะเทือนรากฐานของเขื่อน จนเครื่องวัดความไหวสะเทือน ไซส์โมนิเตอร์ในห้องควบคุมเขื่อนกรีดร้องแจ้งเตือนระดับวิกฤต เศษคอนกรีตขนาดมหึมาปลิวว่อนลงสู่ผิวน้ำ เกิดรอยร้าวขนาดใหญ่ที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าบนผนังเขื่อน น้ำแรงดันสูงเริ่มพุ่งฉีดออกมาจากรอยแตก ราวกับเลือดที่ไหลออกจากบาดแผลของยักษ์ใหญ่ หากสันเขื่อนพังทลาย มวลน้ำหลายพันล้านลูกบาศก์เมตรจะไหลบ่าลงไปทำลายอำเภอพิบูล มังสาหารและวารินชำราบภายในไม่กี่นาที โศกนาฏกรรมครั้งนี้จะมีผู้เสียชีวิตมากกว่าสงครามใด ๆ ที่เคยเกิดขึ้น แจ้งเตือนภัยระดับสูงสุด เขื่อนกำลังจะแตก อพยพประชาชนเดี๋ยวนี้ เสียงตะโกนด้วยความตื่นตระหนกของวิศวกรเขื่อนดังระงมไปทั่วศูนย์บัญชาการสถานการณ์ฉุกเฉิน แต่สำหรับฝ่ายทหาร นี่คือช่วงเวลาที่ความโกรธแค้นแปรเปลี่ยนเป็นพลังสังหาร กองทัพภาคที่ 2 ประกาศใช้แผนป้องกันประเทศขั้นสูงสุด DEFCON 1 ทันที เรดาร์ต่อต้านปืนใหญ่ AN TPQ 53 ที่วางกำลังไว้ตามแนวชายแดน สามารถจับวิถีกระสุนย้อนกลับไปหาต้นตอได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ หน้าจอแสดงผลระบุพิกัดฐานยิงปืนใหญ่ข้าศึกจำนวนกว่า 30 จุดที่กระจายตัวอยู่ลึกเข้าไปในดินแดนกัมพูชา โดยมีรถถังหลัก Type 99R และระบบป้องกันภัยทางอากาศ HQ-16 คอยคุ้มกันอยู่อย่างหนาแน่น พวกมันกล้าแตะต้องเขื่อนของเรา พวกมันต้องชดใช้ด้วยชีวิต ผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่คำรามลั่น คำสั่ง ยิงสวนกลับแบบทำลายล้าง Counter Battery Fire Annihilation Mode ถูกถ่ายทอดไปยังหน่วยปืนใหญ่ทุกหน่วย กองพันทหารปืนใหญ่ที่ใช้ปืนใหญ่อัตราจร M109A7 Paladin ขนาด 155 มม ซึ่งเป็นเขี้ยวเล็บใหม่ ล่าสุดจากสหรัฐทาเริ่มขยับลำกล้องหันไปทางทิศตะวันออก พลปืนบรรจุกระสุนนำวิถี M982 Excalibur ที่มีความแม่นยำระดับจับวาง Pinpoint Accuracy ลงในรังเพลิง พร้อมป้อนพิกัดเป้าหมายดิจิทัลที่ได้รับจากเรดาร์ ยิง เสียงปืนใหญ่ไทยคำรามกึกก้องพร้อมกัน แผ่นดินสั่นสะเทือนเมื่อกระสุนนัดแรกพุ่งออกจากปากลำกล้อง กระสุน Excalibur กางปีกร่อนกลางอากาศ ปรับวิถีด้วยระบบ GPS มุ่งหน้าเข้าหาฐานยิง PLG 05 ของข้าศึกที่กำลังยามใจ วินาทีต่อมา เสียงระเบิดดังกัมปนาที่ฝั่งกัมพูชา กระสุนปืนใหญ่ไทยตกกระทบกลางหลังคารถปืนใหญ่ข้าศึกอย่างแม่นยำ เจาะทะลุเกราะบางๆ เข้าไปจุดระเบิดคลังกระสุนภายในจนเกิดการระเบิดรุนแรง เปลวไฟลุกใหญ่พวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ชิ้นส่วนรถปืนใหญ่จีนปลิวว่อนไปทั่วสารทิศ นี่คือการตอบโต้ดอกแรกที่บอกให้รู้ว่า เรามองเห็นพวกมันทุกฝีก้าว แต่สถานการณ์ยังวิกฤต ข้าศึกไม่ได้หยุดยิงเพียงเพราะเสียปืนใหญ่ไปบางส่วน พวกมันยังคงระดมยิงอย่างบ้าคลั่ง หวังจะให้เขื่อนพังลงมา ก่อนที่ตัวเองจะถูกทำลาย หน่วยข่าวกรองรายงานว่า จีนได้ส่งฝูงบินขับไล่เชงดู J4 และเครื่องบินทิ้งระเบิด JH-7 เข้ามาในพื้นที่ เพื่อทำลายปืนใหญ่ของเรา และคุ้มกันฐานยิงของตน สงครามกำลังขยายตัวจากการดวลปืนใหญ่ สู่สมรภูมิทางอากาศ และหากเราหยุดพวกมันไม่ได้ภายในชั่วโมงนี้ หายนะจะเกิดขึ้นกับประชาชนนับแสนคน ขอกำลังทางอากาศ เราต้องการการครองอากาศเดี๋ยวนี้ อย่าให้พวกมันทิ้งระเบิดใส่เขื่อนได้ เสียงวิทยุร้องขอการสนับสนุนด่วนที่สุด กองทัพอากาศไทยตอบรับทันที ฝูงบินขับไล่ F-35A Lightning C จากกองบิน 1 โคราชและฝูงบิน F-16 จากกองบิน 21 อุบลทะยานขึ้นฟ้าด้วยความเร็วสูงสุด พร้อมอาวุธเต็มพิกัด ภารกิจนี้ไม่ใช่แค่การรบ แต่คือการแข่งกับเวลาเพื่อรักษาชีวิตคนไทย อินทรีเหล็กแห่งสยามกางปีกออกเพื่อปกป้องน่านฟ้า เหนือเขื่อนที่กำลังแตกร้าว การปะทะกันครั้งใหญ่ที่สุดเพื่อแย่งชิงชะตากรรมของสายน้ำกำลังจะเริ่มขึ้น เสียงหวีดฮาวิวแหลมเล็กที่แหวกอากาศลงมาจากท้องฟ้าเหนือเขื่อนสิรินธรไม่ใช่เสียงของลมพายุ แต่มันคือเสียงมรณะจากขีปนาวุธร่อนอากาศสู่พื้นแบบ KD-88 ที่ถูกปล่อยออกมาจากใต้ปีกของเครื่องบินทิ้งระเบิดโจมตีซีอัน JH-7 Flying Leopard ของจีน จำนวน 4 เครื่อง ที่บินระยี่ยอดไม้ฝาแนว ป้องกันเข้ามาด้วยความเร็วสูง เป้าหมายของพวกมันคือประตูระบายน้ำหลัก Spillway หากจุดนี้ถูกทำลาย การควบคุมระดับน้ำจะล้มเหลวทันที และมวลน้ำจะทะลักทลายลงมา ดังปีศาจร้าย สัญญาณเตือนภัยทางอากาศกรีดร้องโหยหวนไปทั่วหุบเขา ทหารปตของไทยที่ประจำการอยู่บนสันเขื่อน ประทับปืนต่อสู้อากาศยาน และจรวดประทับบ่า I3S ยิงสวนขึ้นไปเป็นม่านกระสุนหนาทึบ แต่ขีปนาวุธจีนมีความเร็วสูงและบินเรี่ยน้ำทำให้สกัดกั้นได้ยากยิ่ง ตูม ขีปนาวุธลูกหนึ่งพุ่งชนต่อหม้อสะพานข้ามสันเขื่อน แรงระเบิดฉีกกระชากคอนกรีตและเหล็กเส้นจนขาดสะบั้น เศษปูนปลิวว่อนตกลงไปในอ่างเก็บน้ำ เกิดคลื่นยักษ์กระแทกตัวเขื่อนซ้ำอีกครั้ง รอยร้าวเดิมเริ่มขยายตัวกว้างขึ้น วิศวกรเขื่อนร้องตะโกนผ่านวิทยุด้วยความสิ้นหวัง โครงสร้างรับแรงกระแทกไม่ไหวแล้ว ถ้าโดนอีกนัดเดียว เขื่อนแตกแน่ วินาทีแห่งความตายกำลังคืบคลานเข้ามา เครื่องบิน JH-7 ของข้าศึกกำลังวนกลับมาเพื่อทิ้งระเบิดระลอก 2 โดยมีฝูงบินขับไล่เชงดู J-14 บินคุมเชิงอยู่ด้านบนเพื่อกันท่าเครื่องบินไทย แต่ทันใดนั้น ปาฏิหาริย์แห่งทัพฟ้าไทยก็ปรากฏตัวขึ้นเหนือเมฆ ฝูงบินขับไล่ล่องหน F-35A Lightning สูจากกองบิน 1 ที่บินด้วยความเร็วเหนือเสียง ได้เข้าสู่พื้นที่ปฏิบัติการโดยที่เรดาร์ข้าศึกไม่ทันระแคะระคาย อินทรี1ถึงฐาน เห็นเป้าหมาย แล้วเคลียร์ท้องฟ้า
Have the hideout located. Deploy the HIMARS.
นักบินไทยผู้เจนจัด สงครามล็อกเป้าเครื่องบิน
I repeat, fire for effect on enemy position.
ทิ้งระเบิด JH-7 ที่กำลังดำดิ่งลงมา ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยไกล Meteor หรือ AIM 120D ถูกปลดปล่อยออกจากช่องเก็บอาวุธภายในลำตัว พุ่งแหวกอากาศด้วยความเร็ว 4 มัค โดยไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้าให้ข้าศึกรู้ตัว บึ้ม บึ้ม เสียงระเบิดกลางอากาศดังกึกก้องกัมปนาทเครื่องบิน JH-7 สองลำถูกขีปนาวุธพุ่งชนกลางลำตัวจนระเบิดเป็นลูกไฟยักษ์ เศษซากเครื่องบินร่วงกราวลงสู่ผืนน้ำเหนือเขื่อน นักบินจีนอีกสองลำที่เหลือแตกตื่นเสียขวัญ พยายามหักเลี้ยวหลบหนีและปล่อยพลุไฟลง flares แต่ก็หนีไม่พ้นเงื้อมมือของฝูงบิน F-16R BMLU ของไทยที่บินตามมาสมทบและเข้าคลุกวง ใน dogfight อย่างดุเดือด เสียงปืนใหญ่อากาศ 20 มม ดังโรเร็ว คลื่นดดด กระสุนเจาะเกราะฉีกปีกเครื่องบินข้าศึกจนขาดสะบั้น ร่วงลงไปกระแทกพื้นดินระเบิดตูมสนั่น ท้องฟ้าเหนือเขื่อนสิรินธรกลับมาเป็นของไทยอีกครั้ง แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการตอบโต้ ที่ภาคพื้นดิน การดวลปืนใหญ่ยังคงดำเนินไปอย่างดุเดือดเลือดพล่าน แม้ปืนใหญ่ M109A7 Paladin ของเราจะแม่นยำ แต่จำนวนปืนใหญ่ของข้าศึกที่มีมากกว่าและกระจายตัวอยู่ในป่าลึกทำให้การยิงตอบโต้แบบปกติทำลายได้ไม่หมดสิ้น ข้าศึกใช้วิธี ยิงแล้วหนี shoot and scoot ทำให้เรดาร์จับพิกัดได้ยากขึ้น กระสุนปืนใหญ่ยังคงตกกระทบบริเวณสันเขื่อนและโรงไฟฟ้าเป็นระยะไร่ สร้างความเสียหายสะสมที่น่ากังวล ผู้บัญชาการกองทัพภาคที่ 2 ตัดสินใจงัดไม้ตายที่เก็บไว้สำหรับสถานการณ์วิกฤตที่สุดออกมาใช้ ส่งเทพเจ้าสายฟ้าลงสนาม สั่งยิงHIMARSปูพรม พิกัดเป้าหมายคือคลังกระสุนและศูนย์บัญชาการปืนใหญ่ส่วนหลัง คำสั่งเด็ดขาดถูกส่งไปยังหน่วยปืนใหญ่จรวด M142 HIMARS ที่ซุ่มรออยู่ในสวนยางพาราห่างออกไป 40 กิโลเมตร จรวดนำวิถี M31 GMLRS Unitary จำนวน 3 ชุดยิง 18 ลูก ถูกโปรแกรมพิกัดเป้าหมายอย่างละเอียดจากข้อมูลดาวเทียม แท่นยิงหันขึ้นสู่ท้องฟ้าพร้อมกัน ยิง ฟู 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 เสียงจรวดพุ่งออกจากรางยิงดังต่อเนื่อง ทิ้งควันสีขาวเป็นทางยาวพาดผ่านท้องฟ้า จรวดHIMARSบินข้ามแนวเขาด้วยความเร็วสูงและแม่นยำราวจับวาง พุ่งลงสู่เป้าหมายที่อยู่ลึกเข้าไปในดินแดนกัมพูชา มันไม่ใช่การยิงสุ่ม แต่เป็นการยิงเจาะจงใส่หัวใจของข้าศึก จรวดลูกแรกพุ่งชนรถบรรทุกกระสุนที่กำลังโหลดลูกปืนใหญ่ใส่รถอัตราจร PLC
Intrusion confirmed. Scramble the dive team.
05 แรงระเบิดของหัวรบผสมกับดินระเบิดกระสุนทำให้เกิด
Echo Sierra, we have a code red at the dam.
การระเบิดซ้ำซ้อน Secondary Explosion ที่รุนแรงมหาศาล เปลวไฟลุกมหึมาพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าสูงกว่ายอดไม้ แรงอัดอากาศกวาดล้างฐานยิงปืนใหญ่ทั้งฐาน ให้ราบเป็นหน้ากลอง รถปืนใหญ่ราคาแพงระยับของจีน ถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ปลิวว่อนไปไกลหลายร้อยเมตร ตูม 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 เสียงระเบิดดังก้องกัมปนาทต่อเนื่องกันไม่หยุดหย่อน จรวดลูกอื่นๆ ถล่มใส่ศูนย์ควบคุมการยิง และเสาอากาศสื่อสารของข้าศึกจนพังพินาศ การยิงถล่มของปืนใหญ่กัมพูชาที่เคยหนาแน่น เงียบเสียงลงทันทีเหมือนปิดสวิตช์ความแม่นยำและอำนาจการทำลายล้างของHIMARS เปลี่ยนกระดานรบจากฝ่ายตั้งรับ เป็นฝ่ายรุกฆาตในพริบตา ทหารราบกัมพูชาที่แนวหน้าเมื่อขาดการสนับสนุนจากปืนใหญ่ และขาดการติดต่อจากกองบัญชาการ เริ่มเสียขวัญและสับสนอลหม่าน แต่ข้าศึกยังมีความพยายามเฮือกสุดท้ายที่น่ากลัวซ่อนอยู่ หน่วยรบพิเศษจีน Snow Leopard ที่แทรกซึมเข้ามาทางน้ำ ได้แอบนำยานสกูตเตอร์ใต้น้ำ Diver Propulsion Vehicle ลอดผ่านตาข่ายป้องกันเข้ามาที่ฐานรากของเขื่อน พวกมันบรรทุกระเบิด C4 C4 จำนวนมาก หวังจะระเบิดเสาตอม่อใต้น้ำเพื่อให้เขื่อนพังทลายลงมาจากฐานราก นี่คือภารกิจพลีชีพที่โหดเหี้ยมที่สุด เซ็นเซอร์ใต้น้ำของเขื่อนจับสัญญาณความเคลื่อนไหวได้ ตรวจพบผู้บุกรุกใต้น้ำระยะ 500 เมตรจากฐานเขื่อน ส่งมนุษย์กบลงไป อย่าให้พวกมันแตะต้องฐานเขื่อนได้แม้แต่ปลายนิ้ว หัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษทางเรือ Navy SEALs ของไทยที่เตรียมพร้อมอยู่ สั่งลูกทีมกระโดดลงน้ำทันที การต่อสู้ใต้น้ำที่เงียบเชียบแต่อำมหิตกำลังจะเริ่มขึ้น ทหารเรือไทยดำดิ่งลงสู่ความมืดมิด พร้อมปืนยิงใต้น้ำ APS และมีดพก ต้องเผชิญหน้ากับหน่วยรบพิเศษจีนที่ติดอาวุธครบมือ เดิมพันครั้งนี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะ แต่คือชีวิตของคนนับแสนที่อยู่หลังเขื่อน ความมืดมิดและเย็นเฉียบภายใต้ระดับน้ำลึก 30 เมตรหน้าเขื่อนสิรินธรกลายเป็นเวทีสังเวียนเลือดที่เงียบเชียบที่สุด แต่โหดร้ายที่สุด หน่วยปฏิบัติการพิเศษทางเรือ Navy SEALs ของไทยดำดิ่งลงสู่ก้นเขื่อนด้วยความเร็วสูงสุดเท่าที่สภาพร่างกายจะทนไหว แสงไฟฉายทางยุทธวิธีสาดส่องผ่าความมืดขุ่นมัว เผยให้เห็นภาพที่น่าสะพรึงกลัว หน่วยรบพิเศษจีน Snow Leopard จำนวน 6 นายในชุดดำน้ำระบบวงจรปิด Rebreather ที่ไม่มีฟองอากาศกำลังง่วนอยู่กับการเจาะยึดแท่งระเบิด C4 เข้ากับตอม่อคอนกรีตขนาดมหึมาที่เป็นฐานรากของสันเขื่อน นาฬิกาตั้งเวลาดิจิทัลสีแดงกระพริบนับถอยหลัง พวกมันไม่ได้ขู่ แต่มันเอาจริง เป้าหมายตรงหน้า ยิง หัวหน้าชุดซีลไทยส่งสัญญาณมือ ลูกทีมประทับปืนไรเฟิลใต้น้ำ APS Underwater Assault Rifle ที่ยิงกระสุนลูกดอกเหล็กกล้ายาว 5.66 ม ซึ่งออกแบบมาเพื่อแหวกน้ำ โดยเฉพาะ เสียงฟุก ฟุก ดังทุ่มต่ำในน้ำ ลูกดอกเหล็กพุ่งเจาะร่างของมนุษย์กบจีนที่ทำหน้าที่คุ้มกัน เลือดสีเขียวคล้ำ เนื่องจากการหักเหแสงใต้น้ำ ฟุ้งกระจายออกมาเหมือนหมึก ข้าศึกที่เหลือไหวตัวทัน หันกลับมายิงสวนด้วยปืนฉมวกและปืนพกใต้น้ำ การปะทะระยะประชิด CQB Underwater อุบัติขึ้นอย่างดุเดือด นักรบไทยต้องว่ายหลบวิธีกระสุนและพุ่งเข้าประชิดตัว เพื่อใช้มีดพกไทเทเนียมจัดการ ทหารซีลายหนึ่งพุ่งเข้าชาร์จหัวหน้าทีมระเบิดของจีน ที่กำลังจะกดปุ่มจุดชนวนฉุกเฉิน การกอดรัดฟัดเหวี่ยงเกิดขึ้นกลางมวลน้ำ นักรบไทยใช้เทคนิคการต่อสู้ด้วยมีด ตัดสายท่ออากาศของข้าศึกและแทงเข้าที่จุดยุทธศาสตร์ จนข้าศึกแน่นิ่งไป มือที่สั่นเทาด้วยความเหนื่อยล้า และแรงดันน้ำรีบคว้าอุปกรณ์จุดชนวนแล้ว กระชากสายไฟออก ตัวเลขบนหน้าปัดหยุดลงที่ 0.15 วินาที เขื่อนรอดพ้นจากการพังทลายอย่างหวุดหวิด ทหารไทยที่เหลือจัดการเก็บกวาดข้าศึกจนหมดสิ้น ศพของหน่วยรบพิเศษจีนที่เคยหยิ่งผยองค่อยๆ จมลงสู่ก้นเขื่อน กลายเป็นเฝ้าสุสานใต้บาดาลชั่วนิรันดร ในขณะเดียวกัน บนผิวน้ำและภาคพื้นดิน การกวาดล้างดำเนินไปอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด กองพันทหารม้าที 6 ของไทยพร้อมด้วยรถถังหลัก M1A2 SEPV 3 Abrams ได้เคลื่อนพลข้ามพรมแดนเข้าไปยังจุดที่ตั้งฐานยิงปืนใหญ่ ข้าศึกที่ถูกจรวดHIMARSถล่มจนราบคาบ ภาพที่ปรากฏคือซากรถปืนใหญ่ PLZ 05 ที่ไหม้เกรียมบิดเบี้ยวผิดรูปจนจำเข้าเดิมไม่ได้ ทหารกัมพูชาที่รอดชีวิตอยู่ในสภาพขวัญเสีย บางคนบาดเจ็บสาหัสจากการระเบิด ต่างยกมือยอมจำนนทันที เมื่อเห็นอสูรกายเหล็กของไทยเคลื่อนเข้ามาใกล้ เพื่อความมั่นใจว่าภัยคุกคามทางอากาศจะไม่กลับมาอีก ฝูงบินขับไล่ F-35A Lightning C2 และ F-16 ของกองทัพอากาศไทย ยังคงบินลาดตระเวนรบ Combat Air Patrol เหนือน่านฟ้าอย่างหนาแน่น พร้อมประสานงานกับเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า SAR 340 AEU เพื่อสร้างโดมป้องกันภัยทางอากาศที่ไม่มีใครเจาะผ่านได้ เครื่องบินรบจีนที่พยายามจะบินกลับเข้ามาประเมินความเสียหาย ถูกล็อกเป้าทันทีที่โผล่พ้นขอบฟ้า จนต้องรีบหันหัวกลับหนีตาย เข้าสู่น่านฟ้าลาวและเวียดนาม เวลา 10 นาฬิกา สถานการณ์ทั้งหมดอยู่ภายใต้การควบคุม วิศวกรกรมชลประทานและทหารช่างเร่งเข้าสำรวจ ความเสียหายของตัวเขื่อน พบรอยร้าวที่ผิวคอนกรีต และการเสียหายที่ประตูระบายน้ำ แต่โครงสร้างหลักยังแข็งแรงดีและไม่พังทลาย การซ่อมแซมฉุกเฉินเริ่มต้นขึ้นทันที เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน รัฐบาลไทยออกแถลงการประณามการกระทำอันป่าเถื่อนของกัมพูชาและจีน ที่มุ่งเป้าโจมตีโครงสร้างพื้นฐานทางพลเรือน ซึ่งถือเป็นอาชญากรรมสงคราม War Crime และประกาศเขตห้ามบิน No Fly Zone เหนือพื้นที่ชายแดนระยะลึก 50 กิโลเมตร ชัยชนะในยุทธการพิทักษ์สายน้ำมรณะครั้งนี้ ไม่ได้วัดกันที่จำนวนศพข้าศึก แต่วัดกันที่ชีวิตของประชาชนนับแสนที่รอดพ้นจากภัยพิบัติน้ำท่วมใหญ่ กองทัพไทยได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการรบประสานเหล่าทัพ Joint Operation ที่สมบูรณ์แบบ การผสานกำลังของปืนใหญ่แม่นยำสูง HIMARS การครองอากาศของ F-35 และความกล้าหาญของหน่วยซีใต้น้ำ คือกุญแจสำคัญที่ไขไปสู่ชัยชนะ ภาพทหารไทยยืนถือธงไตรรงค์โบกสะบัดอยู่บนสันเขื่อนสิรินธรโดยมีฉากหลังเป็นกลุ่มควันไฟจากการระเบิดในฝั่งศัตรู กลายเป็นภาพสัญลักษณ์แห่งความเข้มแข็ง ชาวบ้านที่อพยพหนีตาย เริ่มทยอยกลับเข้าพื้นที่พร้อมรอยยิ้มและคำขอบคุณ ความหวาดกลัวถูกแทนที่ด้วยความภาคภูมิใจในกองทัพของพระราชา ที่พร้อมจะเป็นโล่กำบังภัยให้ประชาชนในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าภัยนั้นจะมาจากบนฟ้าพื้นดินหรือใต้น้ำ บทเรียนราคาแพงที่ฝ่ายตรงข้ามได้รับในวันนี้ คือความจริงที่ว่าน้ำอาจจะเป็นจุดอ่อนของไทยในยามภัยพิบัติ แต่เมื่อใดที่มันถูกใช้เป็นเครื่องมือสงคราม ทหารไทยก็พร้อมจะเปลี่ยนสายน้ำแห่งชีวิต ให้กลายเป็นสายน้ำแห่งความตายสำหรับผู้รุกรานเช่นกัน ซากศพมนุษย์กบจีนที่ก้นเขื่อนและซากปืนใหญ่ที่ชายแดน คือพยานวัตถุที่ยืนยันสัจธรรมนี้ได้ดีที่สุด